มึงเติมน้ำมันเลยก็ได้แล้วเว้ย
พอเหลือเหลือ โม
โอ้โห โอ้โห
หันโลบหันโลบอย่าผ่านโพได้ปะผ่านโพไปทางนู้นไปทางนู้น เนี่ยไปทางเขาอะไปทางเขาเออกลางกลาง ทางหน้านี้ก่อน มึงจอดไปข้างหลังเนี่ยนะให้เรามีที่ landing
ได้ได้ได้
เพื่อนเราแม่งเข้าวงไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเราแม่งเฟี้ยวจัด เออเนี่ยเออเออจอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้
โอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อม
ไปต่อไปต่อเว้ย
มึงเติมน้ำมันเลยก็ได้แล้วเว้ย
พอเหลือเหลือ โม
โอ้โห โอ้โห
หันโลบหันโลบอย่าผ่านโพได้ปะผ่านโพไปทางนู้นไปทางนู้น เนี่ยไปทางเขาอะไปทางเขาเออกลางกลาง เติมน้ำมันแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไปเร็วเร็วเร็ว ไอ้สัตว์เหี้ยอะไรวะยูอา
เอ้ย อย่าสูงเกินอย่าสูงเกินไอ้เหี้ยสูงเกินแล้วแม่งเหินแม่งเหินลงเลยอ่ะ
เออโอเคประมาณนี้แหละอย่าสูงเกินอย่ากดไม่ต้องกดแล้วกดเดินหน้าอย่างเดียว โอ้ยน้ำมันเหลือๆอยู่ที่ว่าเราจะรอดไหม
ไอ้เหี้ยการเข้าวงแบบใหม่
เฮียกูไปแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยแปลว่าแม่งลงไอ้นี่หมดเลยดิแม่งลงด้านบนกันหมดเลยดิ
ใช่ใช่มึงเห็นมันลุมยิงเราว่าที่ผ่านมาดีนะแม่งเจ็บนิดเดียว กูไปแล้วดีซีไอสัตว์กูรอติดเมาแต้มไอ้เหี้ยกูไม่ไหวกับUR นโมไอ้เหี้ยบนโพมันก็มีคนไอ้ในโพก็มีคนยิงกัน
เราใจเย็นๆก่อน
นโมนโมถ้ามึงอยากหาน้ำมันนะมึงต้องบินไป landing ตรงนี้ไป ไอ้เหี้ยแต่กูว่ามีคนว่ะ มึงต้องบินไป landing ที่อื่นอะแถวนี้ก็ได้มีรถอยู่แล้วรอดูวงเรา น้ำมันเหลือน้ำมันเหลือ
ถ้าไปถึงไม่หา
เหลือเหลือกูมีอีกถังนึง ไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อว่าน้ำมันสองถังมันจะพาเราบินข้ามวงได้ไอ้เหี้ยเครื่องร่อนนี่มันดีจริงๆเลย กูว่ามันน่าจะ buff ให้มันอึดกว่านี้นะเว้ยเครื่องร่อนอะ หมายถึงโดนยิงแล้วพังยากกว่านี้
ไอ้เหี้ยมันจะโกงเลย
ไม่โกงไม่โกงเพราะว่าข้างบนเราอยู่ข้างล่างเราก็ยิงแทบไม่โดนคนข้างล่างเหมือนกันเว้ยเราอยู่ข้างบนน่ะ
ก็จริง
ไอ้เพื่อนแม่งงงเลยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่มันเข้าวงกันมาไงวะ
ไอ้ดอกกลางน้
มึงจะ landing ลงไปเอาเหรอกูไม่ใช่เรื่องดีนะโม
ำ landing ไอ้เหี้ย landing แล้วขึ้นไม่ได้เลยเว้ย
จริง
ยังไม่ตกกลางน้ำเลยอ่ะมันจะมีใครไอ้นี่กันอ่ะลงบนดาวกันอ่ะ
ใช่ใช่
ไอ้ป้องนี่ไงเราขึ้นไอ้เสาเนี่ย ที่ตอนนั้นมึงเดินอ่ะ
เออ เออเรารอ landing ใช่ปะคิดเป็นความคิดที่ดี
เออ
อยู่เสาแล้วแคมป์เลย แล้วเราจะเอาเครื่องร่อนเราจะเอาเครื่องขึ้นยังไงอะ
อืม
โมกูมีน้ำมันอีกถังนึง
ไม่เปิดมัน
ไม่แดกกูหรอก มาดิ
ไอ้ยมึงลองส่องดิว่าบนภูเขามันมีเครื่องวะเครื่องร่อนอ่ะ อือฮึ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคงั้นก็
มึงไปจอดตรงไหนดีวะ จอดที่เรา landing ได้อะ เราไปอยู่ข้างหลังก่อนดีกว่าวะนโมไปหาน้ำมันเพิ่มก่อน เนี่ย
แถวนี้คงไม่มีคนเนาะ
แถวๆนั้นอะเผื่อมีรถ
เครื่องบินมันขับง่ายนะถ้ามันขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งอ่ะ
เหี้ยเจอ
อือฮึ ถ้ามุมมองบุคคลที่สามแล้วมันเหินบ่อยมาก
ไปไปจอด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 ข้างล่างนี่แหละ
ลดความเร็ว
ลดความเร็วแล้วก็เก็บจอดอย่าลืมเก็บเครื่องบินด้วยเก็บไว้ทางข้างหลังให้มันมีพื้นที่ลาน landing ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออได้อยู่
ไปจอดสวยอยู่จอดสวยอยู่
ไอ้เหี้ยรอดเฉยสัส เกือบโดนต้นตีนตลอดทางไอ้เหี้ย
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ดีนะดีนะไม่โดนลุมยิงก่อนนะ
เออเหี้ยดีนะไม่โดนลุมยิง
เย้แม่งยังดีเคาะทีละคนเหี้ยโดนลุมยิงที่ล่วงตรงนั้นไป
เออดีนะมันเห็นทีละคนอ่ะไม่ต้องดีเออมันไม่ค่อยมีแบบพวก มันเพิ่งฟาร์มอ่ะมันยังไม่ค่อยมีของกันเยอะอะ
เออเหี้ย ไม่มีคูณสี่
เอาคูณสี่มา
คูณสี่คูณสี่ แล้วก็มีเก็บเสียงสไนป์
เออ เออ เอาคูณแปดไหมเอาคูณแปดไปเก็บไว้กับตัวก่อนนะมึงอะ
ได้ได้ได้ มาถือธนูกับ DBS อ่ะ
พลังเครื่องร่อนพลังเครื่องร่อน มีถ้าไม่มีเครื่องร่อนไม่มีทุกวันนี้เฮีย
กูกูบินเข้าจน top 20อ่ะ
เออ เฮ้ยนโมขึ้นเครื่องร่อนขึ้นเครื่องร่อนขึ้นเครื่องร่อนไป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 ทันเปล่า บุกว่าคนที่หนึ่ง เฮ้ยน้ำมันมีพอน้ำมันมีพอวินวนมีน้ำมันมีพอวนเออเนี่ยออกทางนี้ไปเนี่ยออกออกเออออกสายนี้ไป
โอ้ย วงเก็บเอาเรื่องอยู่
โอ้กูมียาน้ำ7 อันอ่ะเหลือ
เออพอขับมุมมองบุคคลที่หนึ่งมันขับง่ายกว่าจริง
ๆเออใช่ เดี๋ยวดูรอบข้างให้
เราไปบ้าน บ้านข้างๆชายหาดกันไหม
เออไปไปเออเนี่ยบ้านนี้ก่อนบ้านนี้ก่อนเออเนี่ยบ้านข้างหน้านี้ก่อน
บ้านข้าง
มึงจอดไว้ข้างหลังเนี่ยนะให้เรามีที่ landing
ได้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 
เพื่อนเราแม่งเข้าวงไปแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนเราแม่งเฟี้ยวจัด เออเนี่ยเออเออจอดตอนนี้จอดตอนนี้จอดตอนนี้
อู้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้ป้อม อีกตัวนึงอีกตัวนึง
โมระเบิด นโมนโม
ลบลบลบกันลบกัน
เอาดีเอาดีเอาดีไอ้เหี้ยเอาดี
เรียบร้อย
มาดิสัตว์มาดิสัตว์ มึงไหวกันนะโมกูไหมกูถามแค่นั้นแหละ
เหี้ย ไอ้เหี้ยจังหวะ landing
ไอ้เหี้ยมา landing กูไม่เห็นนะเอายิงกูดีดูกว่าบ้องบ้องบ้อง
ไอ้เหี้ย กูจะว่า
มาไอ้สัตว์อย่าเก๋า วันหลังมึงอย่าเก๋า
เรื่องเราดูวงก่อนเลย
นิ่ง โอ
อุ้ยยัง้ได้ยังได้
ไม่ต้อง landing แล้วไอ้เหี้ยกูว่าแคมป์อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
เอา เดี๋ยวแล้วเพื่อนโดนตอนไหนวะไม่ทันมองเลย
แสดงว่ามันมีคนใกล้เพื่อนนะโม นะโมนะโมหาที่หลบแล้วก็นอนหาที่หลบแล้วก็นอน
อืม เลย เดี๋ยวกูขึ้นบ้านเดี๋ยวกูขึ้นบ้าน ไอ้เหี้ยจังหวะ landing
เฮียเมื่อกี้มือสั่นเลยอยู่ดีแม่งมาไหนวะเฮีย
ก็น่ากลัวเลยไอ้เหี้ยเสียง
โมกูนิ่งแล้ว
buggy เสียง buggy มาแล้ว
นิ่งนิ่งนิ่งยังไม่รู้ยังไม่รู้
จอดปะ
ไม่จอดไม่จอดมันโดนคนอื่นยิง
โอ้โห เคบ้านนู้นมีคน
คุณติด top 10แล้วเย้
มีรถมาอีก อุ้ย
บักกี้
รถอะไรอ่ะ สองคันเลยป้อง เหมือนจะจอด
เฮ้ยมันต้องคนละตี้กันบ้างดิวะมึงจะตี้เดียวกันหมดเลยเหรอไอ้เหี้ยแสดงว่ามีครบตีเนี่ย
โอ้โห ไม่จอดด้วยไอ้พวกนี้แม่ง
โมว่ากูโดนแน่เลยวะ
เฮ้ยเอ้ยขับรถไอ้นี่ไปแล้ว buggy ยังอยู่ buggy ไปแล้ว buggy ไปแล้วโอ้โห buggy skin โคตรสวย
ทำไมไม่ยิงกัน อ่ะไอ้เหี้ย10 ตัวมันตี้เดียวกันหมดไม่ได้นะเว้ย
ไม่รู้แต่บ้านข้างหน้าเรามี buggy ไปทางอื่นน่าจะไปอีกบ้านหนึ่ง
เฮ้ยเหลือ2ตัวเหรอ
หรือสองตัว
เฮ้ยได้นะได้นะ2ตัวไม่แย่ไม่ได้แย่
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆด้วยน่าจะอยู่อีกฝั่งวงเลย
นโมไปปะ
เอาไงป้อง
เครื่องร่อนปะ เครื่องร่อนปะนโม
<laughs> ใกล้เข้ามา
มึงขับมึงขับมึงขับ
แป๊บนึงมันถอยก่อนนะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวกูแลนออกเดี๋ยวกูแลนออก
เหี้ย แลดอกเออมันต้องอย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ย เหี้ย
ไปป้องป้องเอาคันนี้วะคันข้างล่างวะ
อันข้างล่างเหรอ
ป้องเอาไงเอาคัน
ปันมันขึ้นป่ะ
ข้างล่างวะ
ไม่ได้มันเจ็บมันเจ็บไอ้เหี้ยไม่คุ้มไม่คุ้ม
เนาะ
เฮ้ยนโมเนินข้างล่างนี้เล่นได้ปะ
เอาไงอ่ะ
เดี๋ยวกูมองดูก่อน
เฮ้ยป้องมึงเห็นรถปะ
รถไหน
รถข้างล่าง แป๊บนึงกู mark ยากว่ะ
มีคนเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้วมันมีคนเหรอ
มอง ว่ายบ้านเนี่ย
Watch out!
เห็นแล้วบ้านจริงละ
อุ้ยอุ้ย ยิงมันยิงมัน
โย โมหากลางวงลง
เราต้องลงตรงนี้แหละ มันเป็นเขาละ
เฮีย นี่กูรู้แล้วมันอยู่ไหน
Our vehicle is smoking!
จะระเบิดแล้ว ป้องจะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้ว โดดลงโดดลงก่อนโดดลงก่อน ป้องป้องรถมา airdrop
ไม่ดับไหน
airdrop airdrop หน้า airdrop หน้า
Watch out!
กี่คันวะ
ถนน buggy buggy คันเดียว
Watch out!
ซ้อนกันอยู่สองคนเลย เฮ้ย
ยิงได้ปะ
มันอ้อมขวามาอ้อมขวา มา
Watch out!
อ้อมขวาต้องวิ่งออกซ้ายนะโมออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายอยู่ขอบวงออกซ้ายอยู่ขอบวง มาแล้วโมมันเห็นแล้ว
มาแล้วเหรอ
ไม่ว่ะมันวนว่ะ
อุ้ยมัน ขับสองคันว่ะ
อีกคันนึงอยู่ไหนอะ
อีกคัน buggy อยู่ข้างหลังบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตอยู่ข้างหน้า
Watch out!
บิ๊กฟุตเนี่ยบิ๊กฟุตขยับ
Marked a location.
เฮ้ย buggy เอา buggy อ้อมซ้าย
Watch out!
<laughs> buggy buggy อยู่ข้างหน้า
Watch out!
จอดปะ
โอ้โหแม่ง น่าไม่แน่ใจว่ะ ป้องแต่เราต้องขยับ smoke อะ smoke เลย
ลงปั๊มยาน้ำให้เต็มแล้วเดี๋ยวเดินนะ
แป๊บนึงกูปั๊มก่อน เจอแล้วเหรอ
อืม
ที่เดียวกันที่เดียวกัน กูอ้อมอยู่กูอ้อมอยู่
ยานอนปั๊มยา
โอ้ป้องมึงเห็นยังซ้ายมึง
Watch out!
กูรออยู่กูรออยู่กูรอ กูขยับเข้าไปดับ โอ้โหยขอบคุณมากได้ MK อือหือ กูจะล้มจะล้มเข้าหัวนัดนึง ตรงนี้ตรงนี้
โมหลบได้ปะ
หลบได้หลบได้
แบบตึงว่ะ อ่ะเขายิงใครไม่น็อกมันใส่ก่อเหี้ยอะไรกันวะยิงโดนตั้งหลายนัดแล้วดูไม่มีความเจ็บกันเลย
Watch out!
ต้นไม้นี้ตัวหนึ่งได้อีกตัวอยู่ไหนวะ อ๋ออีกตัวอยู่ กิลลี่กิลลี่กิลลี่อยู่นู่น
อีสองตัวเลยเหรอ
โอ้โหไม่กล้าออกว่ะ
ขอร้องวง ได้อยู่ได้อยู่
Buggy
Marked a vehicle.
buggy ป้อง buggy
มาเหรอ
นั่นจอดนี่จอดนี่
อ๋อถ้าจอนั้นไม่เป็นไร โมเคาะมันได้ปะเคาะให้มันเดินหัว
แป๊บหนึ่งกูต้องดูทั้งซ้ายทั้งขวาเลยวะ ล้ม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 
มึงยิงชนะตี้ดีซีได้ไงวะ
เดี๋ยวกูระเบิดเข้าหน้า
มึงยิงชนะตี้ดีซีได้ไงวะมึงยิงแพ้กูอ่ะไอ้เหี้ยกูงง
สวย
เอาดีที่หนึ่งอยู่ฮะ
We are number one.
ถึงร้อนพาแชมป์ไม่ตัด
ไอ้กูว่ามันยาวหมด กูว่ายาวมันหมดเว้ย
เออกูมันไม่มียาแล้วแต่พวกกูยาเต็มพวกกูยาเต็มแม็ก
ไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่งเฟี้ยวชนะURเฉย
เรียบร้อย